Parasite ภาพยนตร์เกาหลีที่กวาดรางวัลมากมายมาแล้วทั่วโลก รวมถึงรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมบนเวทีออสการ์ ซึ่งถือว่าเป็นภาพยนตร์ภาษาต่างประเทศเรื่องแรกในรอบ เก้าสิบสอง ปีที่ได้รับรางวัลนี้ ความสำเร็จของการผลิตภาพยนตร์เกาหลีสู่สายตาผู้ชมทั่วโลกคืออะไร และมีภาพยนตร์เกาหลีเรื่องใดบ้างที่ถูกพูดถึงจนเป็นกระแสดังระดับโลก สวัสดีครับ ผมอ๋องโซเอ็ดและนี่คือเหล้าเกาหลี Season สอง Presented by ส่องสื่อและโซเอ็ดครับหลังจากจบซีซั่นหนึ่งไปกับ สิบ episode แล้วนะครับ วันนี้กลับมาพบกับเหล้าเกาหลีซีซั่นใหม่ที่ได้คัดสรรเรื่องราวในวงการสื่อเกาหลีที่เข้มข้นมากกว่าเดิม มาพูดคุยให้ผู้ฟังทุกท่านได้ฟังกันนะครับ โดย อี พี แรกของซีซั่นสองนี้ขอพูดถึงกระแสภาพยนตร์เกาหลีในปี สองพันยี่สิบ ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย สองเรื่องด้วยกัน เรื่องแรกนั้นก็คือเรื่อง Parasite ครับผม ผมเชื่อว่าหลายคนคงเคยได้ชมเรื่องนี้กันแล้วนะครับ และเรื่องที่สองครับผมเป็นภาคต่อนะครับ คือภาพยนตร์เรื่อง Train to Busan Peninsula ครับ โดยวันนี้นะครับเราจะขอเริ่มด้วยภาพยนตร์ที่เป็นกระแสทั่วโลกเลยคือเรื่อง Parasite ครับ ผลงานของผู้กำกับบงจุนโฮครับ ที่ตอนนี้กลายเป็นผู้กำกับระดับโลกที่ได้รับรางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยมจากเวทีออสการ์ครั้งที่ เก้าสิบสอง นั่นเองนะครับ เรื่องราวของ Parasite ครับผมขอยกตัวอย่างให้ฟังสั้นๆนะครับ เป็นเรื่องราวที่พูดถึงความเหลื่อมล้ำในสังคม โดยแบ่งภาพชัดเจนมากๆครับ จากฉากที่เปิดเรื่องเลยเป็นเรื่องที่อยู่อาศัยครับ คนที่มีฐานะจะอยู่บ้านใหญ่โตถูกไหมครับ ส่วนคนที่ฐานะไม่ดีก็จะอยู่บ้านที่เรียกว่าพันชีฮาครับผม หรือถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะครับผม พันแปลว่าครึ่งครับ ชีฮาแปลว่าใต้ดิน ก็คือเป็นบ้านที่ครึ่งชั้นน่ะอยู่ใต้ดินนะครับ ถามว่าบ้านครึ่งชั้นที่มันอยู่ใต้ดินเนี่ยมันเป็นยังไง มันก็จะมีความชื้นครับ เราได้รับแสงแดดค่อนข้างน้อย แล้วก็คนผ่านไปผ่านมาก็สามารถมองเข้ามาได้ หรือเราก็สามารถมองเห็นคนที่เดินผ่านไปผ่านมาได้นะครับผม ซึ่งมันก็ไม่มีความเป็นส่วนตัวครับ แต่ด้วยความที่ค่าเช่าถูกครับผม คนก็เลยจำเป็นต้องอยู่ที่อาศัยที่เรียกว่าพันชีหานั่นเองนะครับนอกจากนี้นะครับยังมีฉากที่ประทับใจอยากจะมาแชร์ให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ นั่นก็คือฉากฝนตกครับ ท่านผู้ฟังคงคนไหนที่เคยฟังคงจะทราบกันดีนะครับผมเมื่อฉากฝนตกเนี่ยเขาเปรียบเทียบระหว่างครอบครัวที่มีฐานะกับครอบครัวที่ไม่มีฐานะครับ โดยครอบครัวที่มีฐานะเนี่ยเขาก็ได้พูดประมาณว่าเออฝนตกเนี่ยดีจังเลยนะเออแบบอากาศเย็นหรือว่า เขาแบบสามารถออกไปนอนแคมปิ้ง ลูกชายเขาออกไปนอนแคมปิ้งได้หน้าบ้านอย่างเงี้ยครับผม ตัดภาพมาอีก ภาพหนึ่งครับ คนที่อยู่อาศัยอยู่ใน บ้านที่เป็นชั้นใต้ดินครึ่งหนึ่งเนี่ยครับผม เกิดน้ำท่วมครับ เขาเกิดน้ำท่วมต้องอพยพออกนะครับ หมายความว่ายังไง หมายความว่า ทรัพย์สินของเขา ก็สูญเสียไปพร้อมกับน้ำที่ท่วมออกมาจากฝนตกครั้งใหญ่ครั้งนี้ เหตุการณ์นี้ครับอาจจะไม่ใช่เหตุการณ์แรก ใน และเหตุการณ์เดียวในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ มีอันนึงที่ผมจำได้แล้วก็อยากให้ทุกคนช่วยกันคิดตามนะครับผมก็คือฉากที่เกิดขึ้น เกี่ยวกับอาหารครับ อาหารเนี่ยปกติแล้วอะครับ ถ้าสมมติผมพูดบริบทเมืองไทยเลยเนาะ มาม่าเนี่ย ถ้าสมมุติเรากินมาม่าครับ มาม่าเราก็จะใส่หมูใส่ไข่ธรรมดาใช่ป่ะ แต่ของเกาหลีครับ มีเนื้อที่เรียกว่าฮันวูครับผม ฮันวูเป็นเนื้อเกาหลีราคาแพงมากครับ แล้ว คนที่อยู่บ้านที่มีฐานะเนี่ย แม่บ้านก็ทำเป็น เออ เป็นมาม่าของเกาหลีนะครับผม แล้วก็โปะด้วยเนื้อฮันวู ซึ่งเป็นเนื้อเกรด เอ ครับ ราคาแพงมาก ซึ่งตัดภาพมากับบ้านที่แบบมีฐานะยากจนครับผมที่กินของเหมือนกัน แต่ก็เป็นมาม่าธรรมดาทั่วไป อันเนี้ย บางครั้งอะครับ การที่เสียดสีหรือการทำให้สังคมเห็นภาพ ด้วยกันในระดับที่แบบว่ากว้างมากๆอะทำให้เกิดเป็นกระแสดังมากในเกาหลีครับ ซึ่งตอนต้นปีนั้นน่ะ สองพันสิบเก้า ผมยังจำได้เลยเรื่อง Parasite เนี่ยเข้ามาที่เกาหลีแล้วนอกจากผมคนเดียวแล้ว ก็ยังมีเพื่อนหลายคนที่พูดถึงกันมาก ผมก็มีคิดในใจครับว่าถ้ามันเข้ามาในเมืองไทยเนี่ย คนไทยน่าจะรู้สึกมีอารมณ์ร่วมกับมันได้ง่าย เพราะว่าในสังคมไทยเราก็เห็นภาพ การเหลื่อมล้ำทางสังคมอย่างนี้ค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะเรื่องฐานะนะครับ ซึ่งพอเข้ามาเมืองไทยครับ ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับที่เหตุการณ์หลายๆอย่างถูกพูดเป็นกระแสนะครับ เรื่อง Parasite เป็นยังไง เปรียบเทียบกับสังคมไทย ไม่ว่าสังคมไทยจะมี พื้นที่ฟุตบาทอย่างเงี้ยครับผม ฟุตบาทพังอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ หรือการที่เรา romanticize กับสถานการณ์ต่างๆ อย่างเช่นตามสี่แยกไฟแดงที่มีคนมาขายของนะครับ ขายพวงมาลัยหรือว่าจะมาเช็ดกระจกรถก็ตาม เห็นเขาเล่นกับหมาหรือเห็นเล่นกับน้องตรงนั่นแหละครับผม จนทำให้ผมรู้สึกว่า เฮ้ย เนี่ยแหละ มันจริงๆ Parasite ถ้ามาในรูปแบบของสังคมไทยอ่ะ มันก็คือจะเป็นอย่างนี้เลย ขอตัดกลับมาภาพใน production ดีกว่าครับผม เรื่องที่จะพูดถึงอันนี้ หลังจากที่เกริ่นไปสักพักหนึ่งนะครับ ก็ให้เห็นภาพคร่าวๆว่า เอ้ย จริงๆแล้วอ่ะ เรื่องที่เขาทำมาเนี่ย มันเป็นการสะท้อนสังคมของเกาหลีที่มีนะ ซึ่งไม่แปลกใจครับที่ Parasite จะ กวาดรางวัลในเวทีออสการ์ปี สองพันยี่สิบ เนี่ย ไปรวมถึง สี่ รางวัลด้วยกัน นั่นคือรางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยมครับผม รางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยม แล้วก็รางวัลบทภาพยนตร์ดั้งเดิมยอดเยี่ยม และอันสุดท้ายครับ รางวัลภาพยนตร์ภาษาต่างประเทศยอดเยี่ยมครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ครับ ก่อนที่จะได้ออสการ์เนี่ยไปเขาก็ได้รางวัลปาล์มทองคำครับ มาก่อน ซึ่ง ซึ่งครั้งนี้ครับผมก็ถือว่าเป็นการประกาศให้ทั่วโลกรู้นะครับ ว่าหนังเกาหลีเนี่ยมีกระแสที่ดังทั่วโลก เนื่องจากเรื่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับความเหลื่อมล้ำในสังคมนะครับ ทำให้คนทั่วโลกเนี่ย รู้สึกร่วมกันได้นะครับ แล้วก็ หนึ่งสิ่งครับผมที่ผมอยากจะแบบรู้สึกว่าเออมันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้กระแสภาพยนตร์เกาหลีดีขึ้นมา นั่นคือผู้กำกับและผู้เขียนบทของเรื่องครับ คือคุณบงจุนโฮนะครับ ประโยคนี้ค่อนข้างทัชผมมากเลย คุณบงจุนโฮได้กล่าวตอนได้รับรางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยมว่า ตอนที่ผมยังเป็นนักศึกษาภาพยนตร์อยู่ มีคำพูดหนึ่งที่ผมจำไว้ฝังใจก็คือ สิ่งที่เป็นตัวเราที่สุด คือสิ่งที่สร้างสรรค์ที่สุด และคำนั้นครับ ก็เป็นคำพูดของมาร์ติน สกอร์เซซีครับผม ซึ่งเป็นผู้กำกับระดับตำนานของอเมริกา ที่เป็นทั้งไอดอล แล้วก็เป็นต้นแบบของคุณบงจุนโฮครับ และในวันประกาศรางวัลครับผม รางวัลออสการ์เนี่ย คุณมาร์ตินเนี่ยก็เป็นผู้ร่วมเข้าชิงรางวัลร่วมกับคุณบงจุนโฮด้วย แต่สุดท้าย Parasite ก็กวาดรางวัลเรียบเลยครับ สี่ รางวัลเนาะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็น่าติดตามว่าทำไมวงการภาพยนตร์เกาหลีถึงพัฒนาได้ ขนาดนี้ครับ จากที่เล่าให้ฟังนะครับผม ผมคิดว่าสิ่งที่ทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ประสบความสำเร็จครับ อย่างแรกเลยก็คือบทภาพยนตร์ที่สะท้อน ออกมาได้ดีมากนะครับ และคนทั่วโลกเข้าใจได้ง่ายครับ เมื่อเวลาเราพูดถึงเรื่องชนชั้นนะครับ หรือว่าความเหลื่อมล้ำในสังคมเนี่ย แน่นอนว่าหลายๆประเทศทั่วโลกยังเกิดปัญหานี้อยู่ ถึงแม้ว่าประเทศนั้นจะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วก็ตามนะครับ อย่างเช่นประเทศเกาหลีเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว แต่เขาก็ยังมีช่องว่างทางสังคม หรือช่องว่างทางฐานะที่ค่อนข้างเยอะมากเลยครับ ซึ่งประเทศไทยก็เช่นเดียวกัน หรือทางอเมริกาเช่นเดียวกัน ยุโรปก็เหมือนกันครับ ตรงนี้การที่สร้างแมสเสจอะไรง่ายๆให้คนเข้าใจง่ายก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่สามารถทำให้ภาพยนตร์เกาหลีไปดังไกลระดับโลกครับ ข้อที่สองนะครับ คือความมุ่งมั่นของผู้กำกับและผู้เขียนบทก็คือคนคนเดียวกันนะครับ คุณบงจุนโฮเนี่ย อย่างที่บอกครับ คุณบงจุนโฮเนี่ยมีไอดอลเป็นผู้กำกับระดับตำนานของอเมริกาครับ ซึ่งตั้งแต่เขาสมัยเรียนครับ เขาก็ได้ดูหนังเก่าๆของคนคนนี้ครับผม แล้วก็ รวมถึงผู้กำกับในลำตาลของอเมริกาอีกหลายคนมากๆเลยครับ ทำให้เขาได้ซึมซับครับ แล้วก็ได้วิเคราะห์มาเป็นอย่างดี และนอกจากนี้เขาก็ได้ทำการบ้านโดยการผลิตหนังออกมาอย่างเรื่อยๆครับ ซึ่งตรงนี้เห็นได้ว่าการทำการบ้านอย่างดีและมีความมุ่งมั่นอย่างชัดเจน เป็นเอกลักษณ์หนึ่งของคนเกาหลีนะครับ ที่ผมเห็นได้มาตั้งแต่ตั้งแต่ผมเรียนหนังสือหรือว่าตั้งแต่ผมไปแบบร่วมงานกับเขาด้วย ก็จะเห็นได้ว่าเขามีความตั้งใจที่แน่วแน่ครับ แล้วเขาไม่ได้มองแค่ว่าจะทำให้หนังเรื่องนี้เป็นที่รู้จักแค่ในประเทศ แต่เขามองไปถึงภาพรวมในระดับโลกเลยครับ ว่าหนังของเขาเนี่ยจะสามารถสะท้อนความเป็นเกาหลี แล้วทำให้ต่างชาติอ่ะได้รู้เรื่องราวของคนเกาหลีที่เขาจะสื่อออกไปให้ได้ อย่างที่สามนะครับผม สิ่งที่ผมมองเห็นเลยจากภาพยนตร์เกาหลีหลายๆเรื่องนะครับ ที่เราจะมาพูดกันต่อไปนะครับ ก็คือเรื่องนี้ครับ เขาใช้นักแสดงที่มีความสามารถแล้วก็เป็นที่รู้จักกันอยู่แล้วนะครับ โดยตัวนำเรื่องอะครับ เขาอาจจะมีการเชิญ ดาราชื่อดังเข้ามาบ้างเล็กน้อยนะครับ บางครั้งมันก็อาจจะเป็นการบอกปากต่อปากเนาะว่าแบบเฮ้ยคนนี้เข้ามาแสดงด้วยนิดนึงอ่ายกเป็นใครใครยังไม่ชมนะครับ ผมแนะนำให้ไปชมนะครับ ตอนนี้สามารถหาดูได้หลายที่แล้ว Netflix ก็ดูได้นะครับ ก็ รู้สึกว่าเอ้ยมันก็อาจจะเป็นกิมมิคเล็กๆครับ การใช้คนที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วเข้ามานะครับ สองครับ การที่ใช้แบบโซเชียลมีเดียครับผม ทำให้ คนที่สนใจเรื่องนี้เข้ามาได้ครับ แล้วจริงๆเรื่องนี้มันเป็นปากต่อปากมากเลยครับ เนื่องมันก็อย่างที่บอกครับ เป็นเรื่องมาจากดาราใช่ไหมเอ้ย มีดาราคนนี้เข้ามาแสดงด้วย แฟนดาราผู้ชายคนนี้เข้ามาแค่ สองสาม นาทีเองครับ แต่ก็ทำให้เขาเป็นตัวท็อปเนาะ เออ ของ ของวงการเกาหลี มันก็เลยทำให้แบบ เอ้ย ไหนลองไปดูหน่อยซิ และคราวนี้พอคนแต่ละคนเข้าไปดูเสร็จปุ๊บ ก็แบบเป็นปากต่อปากเข้ามาเรื่อยๆว่าแบบ เฮ้ย มันไม่ใช่แค่นักแสดงคนนี้เข้ามาแสดงนะ แต่จริงๆแล้วอ่ะ ด้วยบทอ่ะ มันดีแล้วมันก็เสียดสีสังคม คนก็ชวนให้กันให้ไปดูนั่นเองครับ จบจากเรื่องนี้นะครับผม ผมขอพาไปต่ออีกเรื่องนึงนะครับ เป็นภาคต่อนะครับ ในปี สองพันยี่สิบ เนี่ย ก็มีละครภาคต่ออีก เอ้ย ไม่ใช่ละคร เป็นหนังภาคต่อนะครับ นั่นก็คือเรื่อง Peninsula นะครับผม เป็นภาคต่อมาจาก Train to Busan ครับ ผมเชื่อว่าในปี สองพันสิบหก เนี่ย คงมีหลายคนได้ดู Train to Busan ไปแล้วถูกไหมครับ Train to Busan ก็สร้าง เป็นกระแสทั่วโลกเลยเกี่ยวกับผีซอมบี้นะครับ ทำให้บางคนเนี่ยกลัวการขึ้นรถไฟจากโซลไปปูซานเลยนะครับ หรือรถไฟที่เขาเรียกว่า เค ที เอ็กซ์ ครับ ซึ่งในปีนี้ครับ ปี สองพันยี่สิบ ทำให้แฟน Train to Busan เนี่ย รอมา สี่ ปีก็ไม่นานเกินรอนะครับ ก็ได้กลับมาดูอีกครั้ง และด้วยความหวังครับว่าแบบภาคนี้มันจะดีครับ ซึ่งติดตามอ่านผมได้เหมือนกันนะ แบบผมเขียนบทความไว้ใน ส่องสื่อ ดอท โค นะครับ วันนั้นอ่ะผม เห็นว่ามันเข้าไทยวันแรกแล้วผมด้วยความที่เป็นแฟน Train to Busan เลยรีบเข้าไปดูเลย แต่ปรากฏว่าดูออกมาแล้วรู้สึกผิดหวังครับผม ภาคแรกที่ทำดีมากๆนะครับ แต่ภาคนั้นนะครับผมไม่ได้รับรางวัลในระดับโลกสักเท่าไหร่นะครับ ออสการ์ไม่ได้เลย ก็ได้แบบมีเสียงปรบมือติดต่อกัน สิบ นาทีที่เมืองคานส์ครับผม คนก็ชื่นชมมากว่าเป็นหนังเกาหลีที่ดี ตรงนี้ผมว่ามันก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่เป็นการเปิดทางนะครับ ให้ ภาพยนตร์เกาหลีเนี่ยเป็นที่รู้จักในระดับโลกมากยิ่งขึ้น ขอมารีวิว Peninsula สักนิดนึงนะครับ จากด้วยภาคต่อครับ จบลงด้วยแบบ เป็นอะไรที่คลุมเครือครับ คราวนี้ก็เป็น เรื่องของ สามสี่ ปีต่อมาเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็ทุกคนอพยพไปต่างเมืองครับ เกาหลีกลายเป็นเมืองที่ถูกปิดร้างครับ มีแต่ซอมบี้เต็มไปหมดเลยนะครับ และคราวนี้ด้วยตัวพระเอกเองเนี่ย ก็ไปอยู่ที่ฮ่องกง แล้วต้องการเงินครับ ได้รับภารกิจหนึ่งเพื่อกลับมาเอาเงินที่ โจรเนี่ยไปขโมยไว้ เออ เพื่อกลับมาที่ฮ่องกงครับ โดยที่ มีฟอร์มทีมกันไว้ แล้วก็ไปบุกซอมบี้ครับ จริงๆเขาไม่ได้ต้องการบุก แต่เขาต้องเอาตัวรอดกลับมาถูกไหมฮะ เนื้อเรื่อง เป็นอย่างไรไปชมกันเองนะครับ แต่หลายคนค่อนข้างผิดหวังครับ เพราะว่าซอมบี้ภาค Train to Busan กับ Peninsula เนี่ยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับ อันนี้ถามว่าเป็นกระแสระดับโลกไหม จริงๆผมมองว่ายังเป็นในกระแสในภูมิภาค เอเชียนะครับผม ส่วนเอเชียซะส่วนใหญ่ พอหนังมันออกไปได้สัปดาห์หนึ่งครับ แน่นอนว่าปากต่อปากมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ แต่ครับ มันไม่สนุกครับ โดยมีคะแนนออกมานะครับจาก ไอ เอ็ม ดี บี นะครับ ได้ ห้าจุดห้า เต็ม สิบ ถามว่าเรื่องนี้ประสบความสำเร็จไหม ก็บอกได้เลยว่าไม่ประสบความสำเร็จ แต่มันก็เป็นจุดที่ดีครับสำหรับคนทำหนังที่ได้เห็นว่าการทำภาคต่อ มันควรที่จะสอดคล้องกัน ถึงแม้ production ของคุณจะยังดีเหมือนเดิมนะครับ แต่เนื้อเรื่องของคุณถ้าไม่สอดคล้องบางคนก็อาจจะรู้สึกผิดหวังได้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่อยากจะพูด ในปี สองพันยี่สิบ นี้นะครับ แต่จริงๆขอย้อนกลับไปเรื่องของ Train to Busan อีกนิดนึงครับ หลายคนพูดว่า Train to Busan เนี่ยเป็นหนังที่ได้รับความนิยมมาก แล้วก็ควรที่จะเป็น หนังรางวัลหลายๆรางวัลนะครับ แต่ Train to Busan อาจจะเป็นส่วนตัวผมนะ ผมคิดว่า Train to Busan เป็นเหมือนหนังเรื่องแรกอะครับ ที่ทำให้คนต่างชาติรู้จักเกาหลีมากยิ่งขึ้น เพราะว่าก่อนหน้านี้ครับ คนที่รู้จักประเทศเกาหลี หรืออุตสาหกรรมเกาหลีจะพูดถึงเรื่องเพลงอย่างเดียวใช่ไหมครับ เราพูดไปถึง Wonder Girls ครับ Wonder Girls เคยเป็นเพลงที่ติด Billboard Chart คนก็รู้จักมาตั้งแต่นั้นจนตอนนี้ครับผม บี ที เอส ก็เป็นเพลงที่ได้อันดับหนึ่งใน Billboard Chart เออ ก็ ต้องยอมรับว่าในช่วงเวลาสักประมาณสิบปีเนี่ย วงการเพลงเกาหลีอ่ะไปไกลมากระดับโลก แล้วเป็นที่ยอมรับของคนทั่วโลกแล้วครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็น stage ต่อมาของภาพยนตร์เกาหลี ซึ่งตอนนี้ Parasite หลังจากที่ Train to Busan เนี่ยทำไปแล้วให้เริ่มเป็นที่รู้จักแล้ว แต่ตอนนี้ Parasite ก็มากวาดรางวัลก็แสดงว่าภาพยนตร์เกาหลีเนี่ยมีมาตรฐานสูงในระดับโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และผมก็มั่นใจเหมือนกันว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี้ยจะมี ภาพยนตร์ดีๆที่ของเกาหลีด้วยนะครับ ที่จะส่งสายตาสู่ประชาชนให้ได้ไม่มากก็น้อยครับ และอีกหนึ่งภาพยนตร์นะครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย อันนี้อาจจะยังไม่ได้ระดับโลกนะครับ แต่ก็เป็นในระดับเอเชียครับผม นั่นคือเรื่อง Along with the God นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่พูดถึงยมทูตนะครับผม มาแบบว่าดูตามชีวิตแล้วก็เป็นเรื่องชีวิตหลังความตายนะครับ เรื่องนี้บทประพันธ์ค่อนข้างดีมากนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็น ใช้เอฟเฟกต์ใช้กราฟิกที่ระดับโลกครับ ทำให้ ทั้งฝั่งทั้งเอเชียเอง แล้วก็ฝั่ง Western เองได้มาเห็นคุณภาพของหนังเกาหลีครับ ผมเชื่อมั่นว่านะครับ ไม่ใช่แค่ สาม เรื่องที่ยกตัวอย่างขึ้นมานะครับ แต่ก็ยังมีหนังที่นอกกระแสหรือว่าหนังที่ไม่ได้เป็น word of mouth ของประเทศเกาหลีดีๆจำนวนมากอยู่นะครับ ถ้าสมมุติใครสนใจหนังเกาหลีนะครับ ผมก็แนะนำให้ลองเปิดใจ ลองดูกันนะครับ เพราะว่าคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยหนังเกาหลีมันจะไปสนุกได้ยังไง แต่ผมกลับเห็นต่างครับว่าสมัยนี้หนังเกาหลีทำไมเอฟเฟกต์มันสุดยอดกว่าฝั่งฮอลลีวูดด้วยซ้ำนะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมอ๋องโซเอ็ดนะครับ ก็จบ episode หนึ่งไปแล้วกับ season สองนะครับ ยังไง ใครฟังแล้วถูกใจหรืออยากมีเรื่องอะไรที่ อยากให้มาพูดนะครับ เกี่ยวกับวงการสื่อสารมวลชนของเกาหลีก็สามารถ inbox มาบอกกันได้นะครับ ที่ Facebook ส่องสื่อนะครับ หรือถ้าสมมุติว่าใครจะ อยาก เสนอไอเดียใหม่ๆกับเรื่องเกาหลีก็ได้นะครับ ผมก็ยินดีรับฟังนะครับ แล้วก็วันนี้ อ๋ออีกอันนึงครับผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ส่องสื่อในทุก Channel เลยนะครับ ตอนนี้เรามีทั้ง Facebook Twitter Instagram นะครับ แล้วก็ มีในอีกช่องทาง podcast มากมายนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น Spotify หรือ Apple Podcast นะครับผม แล้วก็ Podbean ด้วยนะครับผมก็อยากฝากทุกคนนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ สนับสนุนมาได้นะครับผม และเราตั้งใจจะทำให้มันดีที่สุดครับ แล้ววันนี้ลาไปก่อนนะครับ กับอ๋องโซเอ็ดนะครับ ส่องสื่อเหล้าเกาหลี season สอง Presented by ส่องสื่อและโซเอ็ด พบกันใหม่ episode หน้า สวัสดีครับ